กรณีไปซื้อที่ดินนสสามแต่ยังไม่โอน เจ้าของเก่าดันเอาไปออกโฉนดขายคนอื่นไป ถามว่าบอกเฮ้ยอย่างเงี้ยไปฟ้องเอาคืนได้ไหม ใครจะชนะ ก็ต้องถือว่าเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะฮะ กรณีว่ามีการซื้อขายที่ดินกันเป็นนสสามจ่ายเงินครบเข้าอยู่อาศัย แต่บังเอิญไอ้เจ้าของที่ดินก็อ้างติดโน่นนี่นั่นยังโอนไม่ได้ยังไม่พร้อมติดปัญหา ทีนี้พอเราอยู่มาเรื่อยๆปรากฏว่าดันปรากฏมีคนเข้าไปซื้อที่แล้วมาอ้างเราว่าที่แปลงนี้ปัจจุบันเป็นโฉนดและให้รื้อย้ายออกไปช็อกเลยเงินก็จ่ายแล้วเข้าอยู่แล้วบ้านเป็นหลังแล้วถามว่ากรณีแบบนี้มีการฟ้องร้องบอกจะดึงโฉนดกลับคืนมาเป็นของเราได้ไหมแล้วกรณีว่าสู้กับเจ้าของโฉนดเนี่ยใครจะชนะ ในเรื่องนี้เราต้องมาจับกันด้วยกฎหมายนะฮะเพราะปกติในส่วนของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เขาก็มีการกำหนดไว้อยู่ว่ากรณีบุคคลซึ่งมีชื่อในเอกสารนะฮะมาตราหนึ่งสามเจ็ดสามถ้าทรัพย์อันเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ได้จดทะเบียนไว้ในทะเบียนที่ดินบุคคลผู้มีชื่อในทะเบียนได้รับข้อสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเป็นผู้มีสิทธิครอบครอง นั่นคือเขาเรียกว่าเป็นแค่ข้อสันนิษฐานสำหรับบุคคลผู้มีชื่อในนสสามในโฉนดก็ดีแต่ตรงนี้เขาเรียกว่าข้อสันนิษฐานไม่เด็ดขาดยังสามารถนำสืบเปลี่ยนแปลงได้ตรงนี้ก็ต้องมาพิสูจน์กันว่าใครเป็นผู้มีสิทธิ์ดีกว่ากันแต่ทีนี้ในนสสามนะฮะกรณีว่าเรามีการซื้อแม้จะยังไม่มีการจดทะเบียนโอนก็ช่างนสสามเขาเรียกว่าสิทธิครอบครองนะโดยมาตราหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดเขาบอกว่าถ้าผู้ครอบครองสละซึ่งสิทธิครอบครองการครอบครองนั้นย่อมสิ้นสุดลง นอกจากนั้นมาตราหนึ่งสามเจ็ดแปดกำหนดว่าการโอนไปซึ่งสิทธิครอบครองย่อมทำได้โดยส่งมอบทรัพย์ที่ครอบครอง เอาละสินะฮะกรณีนสสามเจ้าของเก่ามีการได้รับชำระหนี้ครบมอบที่ให้ก็ต้องถือว่าสละสิทธิครอบครองและการโอนไปซึ่งสิทธิครอบครองย่อมทำได้โดยมอบนสสามให้เราเข้าทำประโยชน์ แต่ทีนี้เมื่อเราจ่ายเงินครบเข้าไปทำประโยชน์แล้วการที่เจ้าของเก่ายังมีชื่อในทะเบียนก็เป็นแค่เพียงข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับว่าเป็นผู้มีสิทธิ์แต่ก็ต้องถือว่าการซื้อขายมันสมบูรณ์แล้วสิทธิครอบครองมันเปลี่ยนมือไปยังผู้ซื้อแล้วทีนี้การนำเอกสารไปขอเปลี่ยนเป็นโฉนดนะฮะโฉนดโดยปกติเขาต้องออกให้แก่ผู้มีสิทธิครอบครองที่แท้จริง การออกโฉนดให้แก่ผู้ไม่มีสิทธิแท้จริงเขาเรียกว่าเป็นการออกโดยไม่ชอบสามารถฟ้องเพิกถอนได้ ทีนี้เอกสารสิทธิ์ซึ่งออกมาโดยไม่ชอบนะฮะเมื่อไปทำนิติกรรมไปโอนไปขายจำนำจำนอง นิติกรรมที่ทำบนโฉนดซึ่งออกโดยไม่ชอบก็ตกเป็นโมฆะไปด้วยเสียทิ้งทั้งหมดเลยนะฮะดังนั้นคนนอกแม้นจะได้รับประโยชน์จากการคุ้มครองว่าสุจริตเสียค่าตอบแทนแต่คุณไปสุจริตในเอกสารซึ่งมันออกมาโดยไม่ชอบนะฮะกฎหมายไม่ได้คุ้มครอง เนื่องจากว่าการออกโฉนดนั้นมันผิดมาแต่แรกออกให้แก่ผู้ไม่มีสิทธิที่แท้จริงดังนั้นคนที่ซื้อจ่ายเงินครบเข้าครอบครองจะเป็นเจ้าของผู้มีสิทธิครอบครองที่แท้จริงก็ต้องฟ้องเพิกถอนโฉนดนะฮะเมื่อฟ้องเพิกถอนโฉนดปั๊บก็ต้องฟ้องให้ผู้ขายไปดำเนินการโอนนสสามให้เราหากเพิกเฉยให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนา นอกจากนั้นเราต้องขอท้ายฟ้องไปว่าขอให้เพิกถอนสัญญาซื้อขายตามโฉนดที่ดังกล่าวด้วยให้ตกเป็นโมฆะเนื่องจากว่าเป็นการออกให้แก่ผู้ไม่มีสิทธิที่แท้จริงสัญญาซื้อขายระหว่างเจ้าของเดิมและก็คนซื้อใหม่ก็ตกไปด้วยนั่นก็คือเราสามารถที่จะฟ้องต่อสู้กับเจ้าของโฉนดใหม่ซึ่งเป็นชื่อเขาที่เจ้าของเก่าแอบไปออกโฉนดและนำไปขายได้เลยนะฮะถ้าเขาฟ้องมาก่อนเราฟ้องสวนถ้าเขายังไม่ฟ้องเราสามารถฟ้องเปิดเข้าไปได้นะฮะขอให้ศาลเพิกถอนโฉนดให้เราเป็นผู้มีสิทธิครอบครองและเพิกถอนเอกสารการโอนระหว่างเจ้าของเดิมและคนซื้อใหม่เนื่องจากโฉนดออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเท่านี้เราก็สามารถชนะคดีได้ซึ่งเรื่องนี้ก็มีฎีกาสองฎีกาที่กำหนดแนวทางไว้เป็นฎีกาที่ เก้าแปดหนึ่งหนึ่งทับสองห้าห้าหก และฎีกาที่ หนึ่งหนึ่งห้าแปดเก้าทับสองห้าห้าเจ็ด โดยฎีกาแรกระบุว่าการที่ผู้ขายส่งมอบที่ดินมีหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสามให้แก่ผู้ซื้อโดยไม่ได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อมาผู้ขายจดทะเบียนโอนที่ดินนั้นให้แก่ผู้อื่นอีก ผู้ซื้อคนแรกมีสิทธิครอบครองที่ดินดีกว่า ผู้ขายนำนสสามไปออกโฉนดที่ดินใส่ชื่อผู้ขายเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ก็ต้องถือว่าผู้ซื้อที่ดินซึ่งเป็นผู้ครอบครองตามความเป็นจริงเป็นผู้มีสิทธิครอบครองที่ดินดังกล่าวนะฮะเป็นฎีกา เก้าแปดหนึ่งทับสองห้าห้าหก และฎีกาต่อมาถือว่าการออกโฉนดไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งต้องถูกเพิกถอนตามแนวฎีกาที่ หนึ่งหนึ่งห้าแปดเก้าทับสองห้าห้าเจ็ด นะตรงนี้ต่อไปก็ต้องมาดูล่ะครับว่าการซื้อขายที่ดินไม่ใช่ว่าเราจะไปดูแต่นสสามโฉนดสวยที่ดินสวยขายราคาถูกแต่เราต้องออกไปดูที่ดินด้วยนะครับว่าผู้ครอบครองที่ดินที่แท้จริงกับผู้มีชื่อในนสสามหรือโฉนดน่ะใครเป็นผู้มีสิทธิ์และเป็นเจ้าของที่แท้จริงมากกว่ากันต้องไปถามด้วยไม่ใช่เห็นของถูกแล้วรีบซื้อรีบจ่ายตรงนั้นเสียเงินฟรี